ภาษาล้านนาวันละกำสองกำวันนี้ครับ จะเสนอกำว่า ปิ๊กเต๊อะ ปี้อ้ายนะครับ มา อันนี้เป๋นเสียงก่อนนะครับ เป๋นเสียงก่อนนะครับ ปิ๊กเต๊อะ ปี้อ้ายนะครับ มา ทีนี้เฮาจะมาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สามก่อนนะครับ ก็คือต๋ามสำเนียงกำอู้นะครับ ปิ๊กนะครับ ปิ๊ก เสียงตรีนะครับ ปิ๊ก ปิ๊ก อันนี้ปิ๊กเนี่ย อันนี้มันปิกนะครับ เสียงเอกนะครับ เสียงเอก อ่านแบบภาษาไทยนะครับ ปริวรรตแบบตี้สาม ปิ๊ก ปิ๊ก เสียงตรีก็ใจ๊ไม้ตรีนะ ปิ๊กครับ ปิ๊กเต๊อะนะครับ เต๊อะ เต๊อะก็เสียงตรีนะครับ เต๊อะ เต๊อะ ได้ยินเสียงเต๊อะ มันก็ต้องเอาตอเต่าเขียนนะครับ อันนี้เตอะนะครับ เตอะ เต๊อะ เต๊อะ เสียงตรีก็ใจ๊ไม้ตรีนะครับ เต๊อะ ปิ๊กเต๊อะ ปี้ ปี้ ได้ยินเสียงปี้ มันต้องเอาปอปาเขียนนะครับ ปี้ ปี้ ปี ปี ปี้ ฮะ ปี้ ไม้โทนะครับ เห็นไหม อันนี้ปี้ เสียงโท ไม้โทนะครับ ปี้ ปี้อ้าย อ้าย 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 เสียงโทพิเศษอะ อ้ายนะครับ อ้าย อันนี้อ้ายยัง อันนี้อ้ายนะครับ อ้าย ภาษาเหนือมันต้องอ้ายนะครับ อ้าย นี่นะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ ดูในตารางนี่นะครับ เปิ้นจะเขียนบ่ได้แล้วครับ เห็นไหม ในภาษาไทยเขียนบ่ได้ เพราะว่าเปิ้นบ่มีวรรณยุกต์โทพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต๋ามแบบฉบับผมขอจุดไว้ประดับไว้นี่นะครับ หื้อออกกำว่า ใผมาอ่านกำตี้มีจุดประกอบไม้โทอย่างอี้ หื้ออ่านออกอ้ายนะครับ อ้าย อันนี้ยังบ่ใส่จุดนะครับ ปี้นะครับ ปี้มันเสียงโทธรรมดานะครับ ปี้ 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 เห็นไหมครับ ปี้เสียงโทธรรมดานะครับ ไม้โทเหมือนกั๋น แต่ปี้เสียงโทธรรมดา อ้าย เสียงโทพิเศษนะครับ เห็นไหม มีจุดประดับนะครับ ทีนี้เอามาเขียนเป๋นภาษาล้านนาแล้วครับ ปิ๊กนะครับ ปิ๊ก ปิ๊ก เฮามาดูนะ เสียงตรีนะครับ เสียงตรีนะครับ เสียงตรีกั๋นนี่ ตรงนี้ดูตารางอันสุด รองสุดท้ายนี่นะครับ ปิ๊กนะครับ ใจ๊ตั๋วกะนะครับ กะ กะ ถ้าเป๋นตั๋วปะก็ตั๋วปะก็ใจ๊ตั๋วปะนะครับ มา ใจ๊ตั๋วปะก็ใจ๊ตั๋วนี้นะครับ ปะนะครับ ตั๋วนี้นะครับ ปะ ปิ๊กนะครับ ปิ๊ก ปิ๊กนะครับ ไม้กินะครับ ปิ๊กนะครับ ตั๋วกะสะกดนะครับ หันก่อ เอาไปไว้ตางลุ่มนะครับ มาอย่างอี้ก็ปิ๊กนะครับ ปิ๊กแล้วนะครับ มาอย่างอี้ปิ๊กแล้วนะครับ บ่ต้องไปใส่ไม้หยังแล้วนะครับ ปิ๊กแล้วนะครับ หันก่อ เสียงตรีกับไม้ตรี เต๊อะนะครับ เต๊อะนะครับ เต๊อะก็เสียงตรีนะครับ หันก่อ เสียงตรีก็จะใจ๊ตั๋วตะกับตั๋วตะแหละครับ ก็ใจ๊ตั๋วตะนะครับ หันก่อ อันนี้ตั๋วกะนะครับ เสียงตรีก็ต้องใจ๊ตั๋วตะนะครับ ตั๋วตะนะครับ ปิ๊กเต๊อะนะครับ ไม้เก๊อะนะครับ ไม้เก๊อะ ไม้เก๊อะนะครับ ประกอบไม้เก๊อะมันก็มีอยู่แวดตะลุ่มนี่แหละครับ เต๊อะนะครับ เต๊อะ ปี้ ปี้ ปี่ ปี้ เสียงโทนะครับ ปี้ ปี้ ปี่ ปี้ เสียงโทนะครับ หันก่อ ปี้ ปี่ ปี้ เสียงโทนะครับ ใจ๊ตั๋วกะ ตั๋วนั้น อันนี้ตั๋วกะกับตั๋วกะนะครับ ดังนั้นก็ต้องใจ๊ตั๋วปะเหมือนกั๋นนะครับ ตั๋วนี้นะครับ ตั๋วปะนะครับ หันก่อ ปะ ปะ ปี้นะครับ มาใส่ไม้เยาะนะครับ ปี้ ปี้อ้าย อ้ายเสียงโทพิเศษนะครับ ตั๋วอะเป๋นอักษรก๋างนะครับ มันมีตั๋วอะตั๋วเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีตั๋วอะ มันต้องเป๋น จ๋ำเป๋นต้องใจ๊ตั๋วอะ ตั๋วอะนั่นนะครับ อักษรก๋างนะครับ อ้าย เสียงโทนะครับ ไม้ก๋านะครับ ตั๋วญะนะครับ ตั๋วญะ ตั๋วญะสะกดนะ เป๋นหางเลยนะครับ ตั๋วญะสะกดต้องเป๋นหางอย่างเดียวนะครับ อ้าย นะครับ ได้แล้วนะครับ กำนี้เฮามาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองดูนะครับ ก็คือก๋านตี้เอาภาษาไทยนะครับ มาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานี่นะครับ มาตางบนนี่นะครับ ประกอบกำขึ้นกับมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นตวยเพื่อสระมันบ่เหมือนกั๋น มันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นนะครับ อย่างกาเต๊อะเนี่ยนะ จะต้องมีก๋านบูรณะกำศัพท์แล้วนะครับ ปิ๊กนะครับ ปิ๊ก ยืมตั๋วพอพานนะครับ มาเป๋นตั๋วปะเนี่ยนะครับ หันก่อครับ ยืมตั๋วพอพานมาเป๋นตั๋วปะนะครับ มันเหมือนตางบนปู้นนะครับ ไม้กินะครับ สระอินะครับ ไม้ตั๋วกะนะครับ สะกดนะครับ อยู่ข้างลุ่มนี่ก็ เนี่ย เขียนได้นี่แหละครับ อ่านว่าปิ๊กนะครับ ปิ๊กเต๊อะนะครับ เต๊อะนะครับ เต๊อะนี่ต้องใจ๊สระเอะไทยนะครับ เพราะว่าสระเอะ ไม้เก๊อะ เมืองมันมีไม้กินะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็บ่ต้องเอามานะครับ เอาแบบไทยนะครับ ตั๋วยืมตั๋ว ทอทหารนะครับ มาเป๋นตั๋วตะเนี่ยนะครับ หันก่อ อะกัญญอนเนี่ยเอามานะ มา สระเอามา เต๊อะนะครับ ปิ๊กเต๊อะนะครับ ปิ๊กเต๊อะ ปี้ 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 เสียงโทนะครับ ปี้ เสียงโทนะครับ ตั๋วปะนะครับ ไม้กี่ ไม้เยาะ หันก่อ ปิ๊กเต๊อะ อ้าย อ้าย อ้ายนี่ก็เอามาต๋ามตั๋วนะครับ เต้าตี้มีนะครับ เพราะว่า อ๋อ ตั๋วอะกัญญอน ตั๋วอะนี่เป๋นอักษรกลางนะครับ อ้าย หันก่อครับ ได้แล้วนะครับ เต๊อะนี่ก็บ่ต้องเอาไม้กิมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเป๋นแบบตี้นึ่งเปิ้นจะใส่ไม้กิอย่างอี้นะครับ เฮาบ่ต้องใส่นะครับ หันก่อครับ แบบสองก็บ่ต้องใส่นะครับ ก็อ่านได้ว่า ปิ๊กเต๊อะ ปี้อ้าย หันก่อครับ ภาษาปริวรรตแบบตี้สองนี่เอาไว้หื้อคนตี้เปิ้นฮู้ เปิ้นเฮียนภาษาล้านนามาอ่านเท่านั้นนะครับ จะบ่สามารถตี้จะหื้อคนทั่วไปอ่านได้นะครับ คนทั่วไปบ่ฮู้ก็ พิกเต๊อะ ปี้อ้าย <laughs> ไปเลย สำเนียงมันบ่ได้เลยนะครับ ทั้งสามแบบนี้จะต้องอ่านเหมือนกั๋นหมดเลยนะครับ อ่านออกเสียงเหมือนกั๋น ออกเสียงไปก็เหมือนปริวรรตแบบตี้สามนั่นนะครับ ทั้งหมดนี้จะต้องออกเสียงว่า ปิ๊กเต๊อะ ปี้อ้าย ครับ ก็มีเต้าอี้แหละครับวันนี้ครับ